นี่เป็นไง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาลองเล่นฆาตกรตัวใหม่นะฮะ ที่เพิ่งจะเข้ามาในเซิร์ฟ test นั่นเองนะฮะ ก็คือเจ้านี่เองครับที่มีชื่อว่า the animatronic นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า perk มันมีอะไรบ้างนะครับ perk แรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น เมื่อถ้ามีแบบ Survival นะครับ หรือ sur นะฮะเข้ามาใกล้ในเสียงหัวใจของเราเนี่ยและจะมีความน่ากลัวของเรานะครับ มันจะกรีดร้องขึ้นมา แล้วก็เราจะเห็นออร่า sur ประมาณ 2 วินาทีนะครับ แต่ว่า perk จะ cooldown 60 วินาที แต่ว่าถ้า sur ไม่มองมาที่เรา ถ้า sur หันหลังให้นี่ก็ perk ก็ไม่มีผลนะครับ แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างดีนะ ผมมองว่าดีอยู่ แต่ cooldown นานไปหน่อย ผมชอบอยู่เหมือนกันนะ มันหา sur ได้ดีอ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ perk ที่ 2 จะเป็นเมื่อเราพังเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องนั้นจะถูกยึด แล้วถ้า sur กลับมาปั่นต่อให้เสร็จสิ้นอะไรเงี้ย เราจะ cooldown ของการโจมตีพื้นฐานเราจะเร็วขึ้นนะฮะ 25%นาน 60 วินาที ก็จะ feel แบบ Safe Base นะครับ feel Safe Base เลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอามาลองคู่กันกับ Safe Base ดูนะฮะ อย่าเพิ่งร้อง เอามาลองคู่กันดูเป็นเราไม่รู้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วน perk ที่ 3 นะฮะ เดี๋ยวไปนึง perk ที่ 3 จะเป็นอันไหนวะ อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบว่าถ้าเราเปิดประตูไว้ ปกติเราจะเปิด 99 นะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเปิดไม่เสร็จอะไรเงี้ย มันจะลดความคืบหน้าลงนะฮะ เหมือน feel Ruin นะครับ ประมาณนั้น มองง่ายๆเลย ประมาณนั้นเลยครับ ก็มองว่าถือว่าแก้ทางแบบว่าพวกเปิด 99 ได้อยู่ครับ ก็แต่ส่วนตัวผมชอบ perk นี้มาก แล้วก็ส่วน skill ครับ ส่วน skill ของมันก็คือในเกมมันจะมีประตูนะครับ ประตูทะลุไปนู่นไปนี่นะเราสามารถ warp ไปนู่นไปนี่ได้หมดเลย แล้วก็เราจะมีขวานเหมือนกระต่ายครับ ขวานเหมือนกระต่าย แต่ว่าขวานมีอันเดียวนะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปเปิดตู้เก็บนะครับ มันสามารถเรียกขวานกลับมาได้ คือเราปาไปใช่ปะมันจะมี cooldown ครับ แต่ cooldown มันแป๊บเดียวไม่นานครับ แล้วเราก็ปาอีกทีหนึ่งได้ แต่ระยะมันอาจจะสู้กระต่ายไม่ได้นะฮะ มันต้องเน้นปาใกล้ๆประมาณนี้ครับ แต่ว่า ขวานมันค่อนข้างที่จะปาไวมากครับ แต่ผมชอบตรงเนี้ยมันปาไวมาก เข้าเนื้อเลยอะนะครับ ส่วน add-on ก็นี่ผมเอาไปมั่วๆแล้วคน อันนี้ เราตอนเราเข้าประตูมันจะเร็วขึ้นนะฮะ 20%ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ้าเราปาขวานโดน sur นะครับ ขวานมันจะติด ขวานมันจะปักลงหลัง sur แล้วก็เราจะมีความเร็วขึ้นที่ 20%แต่ sur ก็มีเหมือนกันนะครับ sur ก็มี 20%เหมือนกัน และ sur ก็จะข้ามหน้าต่างไว้ขึ้น 20%ด้วยประมาณนี้ครับผม แล้วก็ผมเอาโมลิไปด้วยนะฮะ โมลิว่าจะโชว์ท่าโมลิของมันให้ได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไงฮะ ผมจะได้ใช้ perk เซตนี้หรือเปล่า หรือว่าจะไม่ได้ใช้ ไปดูกันเลยครับทุกคน ลุย เอาละทุกคน ลุยครับ
Fear will consume you.
อุ้ยเดินติด เฮ้ยนี่ไงหัวแล้ว perk แม่งดีมาก อุ้ยไม่โดน จามเลยแล้วกัน จามสด หน้าต่าง เฮ้ยคุณถ้ามันเดินชิดหน้าต่างนะเมื่อกี้ อือหือ โอ้โหมันโยเก่ง ห่างไปก่อน เอาแล้วไงโดนจุก เอาอย่างนี้หลงป่ะ โอ้โห รอบนี้มันพับเว้ย เฮ้ยหนืดด้วย เฮ้ยไปนู่นเลย โหเดินช้ามาก เฮ้ย เชี่ย นี่ไง72โดน72เมื่อกี้ทุกคน อย่างตึง เจอตัวตึงเข้าแล้วไง ตรงนี้มีโบด้วย เสียงอะไรวะ วับมา นี่ไง 20% 20% 20% อย่างตึงใครส่องไฟวะ เฮ้ย ไม่มีฮะ <laughs> มัวจัด ไม่เจอ โอ้โห ไม่โดนว่ะ เอาละไงขอตี save base หน่อย เรียบร้อย โดนขวานผมไปแค่นั้น จางเข้าที่หลัง เสาเดิม ขอไปเช็คเครื่องก่อนนะฮะ เครื่องนี้มีคน ไม่มีไม้แล้วเพื่อน นี่ไง 20% นี่ไงดึงหลังได้ด้วยเป็นไง โอ้โห ตึงเปี้ย ซ้ำเลย ซ้ำได้ซ้ำครับ ผมมีหน้ากากด้วย โอ้โดนจุกเด็กวะเนี่ย ไม่โดนนะทุกคน ไปไหนละ มันกระโดดนู่น เอา โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ยถามจริง เรียบร้อย เห็นนะดิเพื่อนมันเห็นนะดิ โมลี่โชว์ไป มาดูท่าโมลี่ผมหรือเปล่า
I'm so sorry.
เป็นไงยัดเข้าไป นี่ เดี๋ยวนะ ขอว่าประตูก่อน ไปนู่นไป มีคนปั่น โอ้เครื่องนี้แรง มีคนนี้มีสปินเหรอ ไม่เจอสองคนเลย มันไม่มีเสียงหัวใจอะดิเพื่อน <laughs> แขวนฟรีไม่ต้องเสีย save base ด้วย
Wait there.
ไอ้คนไปไหนวะส่องไฟเมื่อกี้ โอเค เอดาบ่องน่าจะอยู่ตรง เฮ้ยเจอละคน เจอสองเลย เจอสองคน โอ้โหติดบอลโลอยู่ฮะ อะไรจะเข้าไปไหน มีแทงเปล่าไม่มีแทงนะ โหเซเบสผมหลดหมดเลย
Goodbye.
อันนี้ยังไม่มีคนปั่น กี้เอด้าอยู่แถวนี้ เดี๋ยวรอเปิร์แล้วคูราแป๊บนึงอะจะได้หาคนได้ ไปช่วยแล้ว พังบุญก่อน ไม่รู้บุญอะไร โอเคเครื่องนี้ยังไม่มีใครซ้ำ เอาเป็นไงเปิร์ของดี ผมตีนอนไปก่อนคนนี้มันเป็น อะไรวะ คาแมงมุมผมอะ ตีสดก็เชื่อ อีกคนอยู่ไหนวะ ว่าโมลี่ไปเลยดีกว่า ไม่สนละเซฟเบส หนักหน่วงทีเดียว เดี๋ยวผมว่าเราเข้าตรงนี้ก่อน เอาเสียงหัวใจออกไป ไปครับผม เสียงหัวใจ4 วินาที คนยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเรามี perk ทีเด็ดอยู่ครับทุกคน ลองไปเช็คตรง ที่อ๋อนี่ดึงแล้วครับทุกคน กี้อยู่แถวนี้ ใช่ป่าวะ ชิบหายละ ใช่ดิ
2,000 years later.
นั่นไง เจอละ ไม่โดนครับ เฮ้ยมี perk โดดไว perk โดดไวแล้วยังไง ซิกแซกไม่โดน ตีสดงดเชื่อเหลือทวงเจอแล้วครับ หาตั้งนานนิโคลัส ดึงขวานมา โอ้โห LD ซะด้วย เอายังไงต่อ จะปาขวานอย่างเดียวนะทุกคน ตีไปเลยแล้วกัน ไม่รอละ เฮ้ยไม้ save บอกโอ้ตรงนี้ไม้ save ครับ เอาเดินติด มองหลังไม่มองหน้า เป็นไงล่ะ คนเราอะ ซิกแซกหลบอย่างเดียวเลยเรดาร์ล้มไหนวะเมื่อกี้ นี่ไงเจอละไม่รู้มารีอะไรยัง ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปโมลิ
Your struggle will end soon.
นิโคลัสดีกว่า โอ้ยฆ่าได้เลยนี่หว่า
Scream louder,
จามเข้าไป
please.
เรียบร้อย เนี่ยผมยังชอบ perk นี้อยู่เลยอะ่ะ มันหาคนได้ค่อนข้างดีนะทุกคนถ้ามันไม่แอบจริงๆเข้าตู้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เซอร์แก้ทางได้ก็คือไม่ มอง killer นะฮะ มันก็แก้ทางได้ง่ายอยู่ แต่จังหวะที่เผลออะไรเงี้ย <laughs> Safe Base ก็โอ้ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยตอนเนี้ย2 perk เนี่ย <coughs> เอ้ย combo อะ ผมว่ามันตัวเดินอะ มันก็ดีอยู่นะเพราะว่า skill มันก็มีขวานให้ปาอะไรอย่างนี้ด้วย ผมว่า work อยู่ตัวนี้ ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ ค่อนข้างถือว่าเก่งอยู่นะเพราะว่ามองว่าเก่งอยู่ ตอนเวลามัน warp เข้าตู้อะไรเงี้ยก็ไม่มีเสียงหัวใจใช่ป่ะผมแบบดึงหลังแบบ2ทีอะใช่ป่ะตามเมื่อกี้น่าจะ2ทีป่ะไม่แน่ใจ หรือว่าทีเดียวป่ะแต่ผมมองว่ามันเก่งอยู่ครับทุกคน ไปลองเล่นดูครับ
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา